อันนี้จะเป็นบิลของ Lazada นะคะ ชื่อก็จะไม่เหมือนกันกับของ Shopee อีกนะ ดังนั้นเนี่ย อย่างที่แจ้งไปค่ะ เราไม่ควรไปตั้งตามชื่อที่เขาเรียกที่ที่แพลตฟอร์มเรียกเนาะ อันนี้จะเป็น Tax Invoice นะคะ มามี แวต แล้วก็สังเกตว่าชื่อเป็นบริษัทเราแล้ว แล้วก็จะมาเลยนะคะว่ากลุ่มนี้มี แวต ก่อน แวต เท่าไหร่ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะใช้ค่าบริการแพลตฟอร์มขีด Lazada รวมเลย เอาเอายอดก่อน แวต ไปคีย์เลยนะคะ เอายอดก่อน แวต ไปคีย์ได้เลย นี่ค่ะ ทีนี้ตัวอย่างเนาะ คือคือของ Shopee พอดีอาจารย์ตัดด้านล่างออก เพราะว่ามันภาพมันยาว แต่ของ Lazada ภาพมันสั้นนี่อาจารย์เลยเอาออกมาให้ดู ก็คือตรงนี้ เราสังเกตตรงนี้นะ ด้านล่างสุดค่ะ สำหรับนิติบุคคลที่ตั้งขึ้นในประเทศไทย บริษัท Lazada เป็นผู้ดำเนินการหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยค่ะ และได้นำส่งในอัตราร้อยละสามเนี่ยให้กับกรมสรรพากรแล้ว เขาจะเขียนเอาไว้ อันนี้แปลว่าแต่งตั้งแล้ว แล้วก็ใบกำกับภาษีนี้เป็นใบกำกับภาษีด้วยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ ก็คือปริ้นออกมาจากระบบได้เลย